เดี๋ยวดูร่องนี้ครับใช้เป็นกบยาง เอส ทู นะครับ หมายสวยมาก ปลาขยับใส่ มันนี่เลย บอกแล้วปลาขยับใส่ ไซส์สวยด้วย อืม กัดกบยาง เอส ทู นะครับปลาช่อนก็ไซส์งามๆเลย นี่ครับ กัดข้างหน้าแล้ว ดิ้นไปเลยนะครับโอเคครับ กบยาง เอส ทู เต็มปากเลย โอเคครับนี่สภาพหมายตามนี้เลยมากัดข้างหน้าครับเป็นร่องนะครับตรงนี้ หมายสวย ปลาช่อนไซส์ก็สวยครับสุดยอดมากครับผมกบยาง เอส ทู